กันได้นะครับ ทั้งของเรื่องข่าวแล้วก็เรื่องทั่วๆไปนะครับสามารถที่จะทักทายกันเข้ามาได้เรามาเริ่มต้นช่วงนี้กันที่เรื่องของปัญหายาเสพติดที่ต้องบอกว่าหลังจากที่มีการปราบปรามกันอย่างหนักทางด้านของผู้ค้าเขาก็พยายามปรับเปลี่ยนวิธีการมีการลักลอบมากับรถขนผักหรือว่ามีการพยายามหลีกเลี่ยง
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม หาวิธีใหม่ๆ
เจ้าหน้าที่ใช่ครับเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างหนักซึ่งล่าสุดนะครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่เนี่ยได้มีการมาลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงรายเพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพื้นที่ชายแดนพร้อมกับเตรียมจัดหารถหุ้มเกราะให้กับทุกจังหวัดครับ
ค่ะ
ไปที่ห้องประชุมด่านศุลกากรเชียงแสนตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายชายแดนไทยกับสปป.ลาวครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมประชุมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันปราบปรามและสกัดกั้นยาเสพติดพื้นที่ชายแดนภาคเหนือโดยมีนายสรัญยูมีทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับพร้อมชี้แจงสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าให้หน่วยงานต่างๆได้มีการประสานงานด้านการข่าวค่ะโดยเน้นที่การไปให้ถึงเป้าหมายลดการนำยาเสพติดเข้าสู่ชั้นในของประเทศให้ได้มากที่สุดนะคะเมื่อจับกุมผู้ต้องหาได้ให้จัดทำเป็นเครือข่ายความสัมพันธ์บุคคลเส้นทางการเงินและมีการยึดทรัพย์อย่างจริงจังส่วนเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุและยั่งยืนคือการดำเนินการโครงการเพื่อให้ครอบครัวและสังคมเข้มแข็งค่ะและหากมีการจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญและเจ้าหน้าที่ตำรวจตกเป็นผู้ต้องหาให้ ทางด้านของนายตำรวจนะคะทั้งระดับรองผู้บังคับการและรองผู้บัญชาการเข้าควบคุมสั่งการคดีด้วยตนเองและดำเนินคดีให้ถึงที่สุดรวมทั้งให้ทุกหน่วยทำเรื่องเบิกค่าตอบแทนผู้แจ้งความและเงินตอบแทนเจ้าหน้าที่ตามระเบียบที่เกี่ยวข้องในทุกคดีโดยจะสนับสนุนงบประมาณเครื่องมืออุปกรณ์อย่างเต็มที่รวมถึงจัดให้มีรถหุ้มเกราะให้ครบทุกจังหวัดเพื่อให้เจ้าหน้าที่มีความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ทั้งนี้นะครับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 จนถึงปัจจุบันตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดได้แล้ว 5,989 คดี ผู้ต้องหา 4,370 คนยึดของกลางเป็นยาบ้าได้จำนวน 41 ล้านเม็ดเฮโรอีน 11,000 กรัม ไอซ์ 1,400,000 กรัมฝิ่น 29,000 กรัมคีตามีน 13,000 กรัม ก็ถือว่าเป็นปริมาณที่มากทีเดียวนะครับ